เพราะว่ามันได้5ใช่ไหมแชท มันได้5ใช่ป่ะ แล้วเราก็เปิดแค่50,000พอ อ่ะ50,000พอ ไม่เปิดหมด เอาฟีฟ่าก่อนแล้วกันนะ
ยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมคลั่งใครที่พูดว่ารักคุณไป ตั้งใจไม่ได้หรอกคุณหัวปากหัวปั๊มผมลงอยู่ในคุณแล้วแต่คุณจะการุณ เลยนะ ก็เพราะว่าชอบข้างใครในตัวคุณถ้าได้รักกันคงเป็นบุญเธอสวยและมีเสน่ห์เกินจินตนาการก็เลยมาพำมาเพ้อในเพลงให้รู้ว่าคือฉันเองที่เขียนเพลงนี้ให้เธอก็เพราะว่าหลงรักเธอเต็มๆยอมรับ
เฮ้ยทำไมได้ไวจังได้บ่อยจังอ่ะหมดแล้วเนี่ยเอายังเหรอ
พูดว่ารักคุณไป
20,000เองนะไอ้เชี่ยกิจนี้ดีเนี่ย
หัวปากหัวปั๊มผมลงอยู่ในคุณแล้วแต่คุณจะการุณ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปกิจนี้ดีเนี่ย
ยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมคลั่งใครที่พูดรักคุณไป
หมดละ 5อันนี้กลางได้เท่าไหร่
หัวปากหัว
อ่ะแค่นี้พอ
ลงอยู่ในคุณ
<coughs> แค่นี้พอ
คุณจะการุณ เลยนะ
แค่นี้พอ ลุงเปิด ยังเติมสะสมผมไม่ได้อ่ะ ITY เติมสะสมมาผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้อะเด ไอยอดเติมสะสมมาผมก็งงแสดงว่าคนอื่นเติมเยอะไงผมไม่ได้ครับ ผมไม่มีรายในรายชื่อมั้งเพราะผมไม่ได้อ่ะ ลองเช็คให้ผมหน่อยเดี๋ยวว่าผมติดปะ แต่ผมมันไม่ได้ เจมันไม่เจอแต่เกิดจะรู้บ้างเปล่าไม่ติดท็อปหรอกก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองไปเช็คให้หน่อยเดี๋ยวแต่ผมไม่ได้ไงประเด็นอ่ะ
เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย แค่เพียงเธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอน่ะคิดถึงหน่อย
โห
คิดถึงหน่อย
เอ็มอย่างบ้า
ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ
โห เชี่ย เอ็มบ้าจัดไอสัตว์
รักฉัน
โอ้โหไอเหี้ยแค่นิดเดียวเองเนี่ย M อ่ะ อ๋อกล่องนี้ไว้ที่หลัง อ่ะกล่องก่อนแล้วกันกล่องมันต้องเปิดก่อนเนาะมันจะมีอันนี้อันนี้ ไปะทีละกล่อง เออแล้วผมขึ้นรถมาแล้วก็พูดกับผมว่า เขาภูมิใจกับที่รักมากนะไอ้เหี้ยเอ้ย เขาภูมิใจมากนะ ไอ้สัตว์ ได้บล็อกบาร์บวกห้า พูดกับผมเขาภูมิใจมากนะ เก่งนะเก่งมากเลยอะไรประมาณเนี้ยผมขึ้นรถมาบอกผมเก่งมากเลย เก่งมากเลยไอ้เหี้ยเหมือนกูเป็นหมา ลูบหัวกูด้วย ทำแบบกูเป็นหมูเป็นหมา และป้าเขาก็ชวนคุยไม่หยุดเลย ป้าเขาบอกว่ารถสวยนะ ถือว่าป้าคนที่ขายข้าวมันไก่เนี่ยก็พูดดีนะ เพราะว่าถ้าเป็นป้าคนอื่นเขาจะบอกว่ารถอะไรอะหนูเหมือนจะพังเลย เฮ้ยเยอรมันเฮ้ย ใคร มึงเอ้ยมึงใครเนี่ย ลิเคนมึงใครวะไม่เคยเห็น ไม่ร้านตรงนั้นนะเขารู้ เว้ยเขารู้เพราะว่าผมมาผ่านบ่อยตรงนั้นน่ะ ผมมาผ่านบ่อย ผมมาผ่านบ่อย โอ้โหเกลือจัด เปิดเลยปอกบาร์ บอก5กูขายตลาดด้วยไอ้เหี้ย อันนี้ถือว่าดวงดีไหมเนี่ยแชท ป๊อกบาร์บอก5เนี่ยดวงดีปะเนี่ย โอ้ ดีเหรอวะ น่าจะดีนะเนี่ย โอ้โหสัตว์เต็มตลาดไอ้เหี้ย อุ้ยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยบัลลงดอร์เนี่ยขอลองเปิดได้10ใบ บัลลงดอร์บวก5เลยเหรอ ใครอะ สเปน คาซิยาสเหรอ หา <laughs> เหี้ยรั่วจะ อันนี้เป็นแพ็คไอ้นี่เนาะเป็นแพ็ค ไอบอลอยากได้ไอบอลดึงราคาให้ลงเด้ บ่อยบอลน่ะดึงราคาให้ลงเดี๋ยวขายให้ ดึงราคาให้มันลงเหลือ10,000อะ โอ้โหบวก7ไอ้บวก8ก็ไม่ให้กูนะไอ้เหี้ยปิโร่นะ
ไม่คบใคร ปิดตัวเองหลายคนดีแต่ฉัน
อันนี้มีแพ็ค4,000นะอันนี้แพ็ค4,000นะครับ โอ้เชี่ยแต่ละตัวรวยๆทั้งนั้น สัตว์ รวยๆทั้งนั้น อุ้ย มาใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ออสตาเหรอไม่ได้ลงครับ ผมกลัว เสียไม่ได้แก๊งเดียวเลยผมเลยไม่ลง เปเล่อะ ผมกลัวเสียไม่ได้ ไม่ไหวเลยเจอตาอะไรอะ เออในเมื่อมึงรู้คำตอบแล้วมึงจะถามกูให้ชื่นใจเพื่อ ในเมื่อมึงรู้คำตอบอยู่แล้วมึงจะถามกูทำไม ฮะ มึงจะถามกูอยู่นั่นน่ะในเมื่อมึงรู้คำตอบดูดีอยู่แก่ใจแล้วมาถามกูทำไม ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน รายการกูพูดคำเดียวนะพูดคำสุดท้ายแล้วนะ รายการของคิงอ่ะไม่มีทางที่กูจะไม่ลงแค่นั้นนะ
みんなの前ではおてんばなのに案外涙もろいとことか、あ、本当に愛してやまない君のこと、僕だけの
เฮ้ย
ヒロインに
อ๋อมันอยู่ RW นี่หว่าไอ้สัตว์
とか教えてあげたいし、一緒に映画とか見に行きたいよ。放課後友達と笑う君にバイバイって
แต่ไม่รู้ว่า JK จะมีใครนะผมไม่บอกนะ ไม่บอกนะบางคนมีบางคนไม่ได้ลงด้วย ไม่บอก
呆れるな
ไป เฮ้ย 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 ไอ้เฮียโดนานินโญ่ไอ้สัตว์โอ้โห โดนานินโญ่ พี่เหยิน แซมบ้าสไตล์ ไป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  บราซิล ไอ้เหี้ยไข่วะ โอ้โห ซาวี่ เฮีย129ไอ้สัตว์อย่างหนุ่มแม่งอย่างหนุ่ม
君が男の相談をして
แม่งอย่างหนุ่ม
やめとけなんて言わないでよ。
บราซิลเฮ้ยปีใหม่ฝรั่งเศสเอ็มปั๊บเอ็มปั๊บโอ้เบนเซม่าเออกูต้องการมึงพอดีเลย เบนเซม่าไอ้เฮียกูต้องการมึง รอบนี้มึงมาดีว่ะ รอบนี้มึงมาดี กูต้องการมึงพอดีเลย ไอ้เฮีย
君を愛しく思うよ。
เฮียแล้วขายออกด้วย <laughs> ประเด็นน่ะ แล้วขายออกด้วยเบนเซม่า
今日もシミュレーシ
หวานจุ๊บเลยเฮียอย่างลั่น
ョンマスクの
ไปไปลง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 ไป เฮ้ยอย่างลั่น เอาแบ็คแฮม ออก เบนเซม่า ไอสัตว์ชิบหายแล้วไง ประตูผมคาซิยาสแม่งเฮ้ยใครก็ได้หานอกให้ผมคนหนึ่งดิคาซิยาสอะ หานอกให้ผมคนหนึ่งหน่อยดิ ผมอยากได้คาซิยาสให้มันเป็น6 SP อะแต่มันไม่มีใครขายอะเด ตอนนี้น่าจะ full color สามประสาน สามประสานกูอยู่ไหนวะ เนี่ยอ๋อเนี่ยเจอละสามประสาน จบสกอร์ความเร็ว2มีเบนเซม่าโอเค เบนเซม่า แจ๋วเลย อันเนี้ย แจ๋ว เชี่ยเบนเซม่าแม่งโหดจัด ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะเล่นยุคไหนอะแต่ยุคที่ดีที่สุดของผมอะ คือยุคนี้อะ ไปซ้ายแชท ไปลาดไป ลาดไป บราซิล กองหน้า โอ้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงใครอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย กูคิดว่าโดมาไอ้สัตว์โดอ้วนโอ้โห จบแล้ว
明日世界は終わるんだって昨日は寝れなくて、小さな記憶の箱は夜の海に浮かんでいる。僕らを描い
เฮ้ยแต่ไอตัวนี้ป้าที่แมนยูจะซื้อป้า เด็กแมนยูป้า คุณย่า เด็กแมนยูนี่ผมว่ารับกันลืม ไอสัตว์ ไปโด ชาบี้โห ราคาดีแต่มัน129ดิทำไมถูกจังอ่ะ
明日に起きてる天王城に開幕戦打ち上げていなくなんないよね。ここには誰もいない。ここには誰もいない。深夜東京の6畳
126อันไหนโหดกว่ากันวะแชท อันนี้มันเล่นยูเว่ด้วยบอกว่าวะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เล่นยูเว่เหรอ โอ้ขายแดกเฮ้ยไอ้เนี่ย แต่ ผมอยากล่อแม่งว่ะแชท <coughs> ผมอยากล่อมันว่ะ
沈むように溶けてゆくように
ผมอยากล่อมันอะ
二人だけの空が広がる夜に。
ผมอยากล่อมันจริง ไม่สนละไอสัตว์มา
さよならだけだったその一言で全てがわかった。日が沈み出した
อยากหวดมันอะ
君の
โอ้ยเหี้ยแพงจัด
薄越しに重なってた。初めて会った日
มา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 
心のすべてを奪った。どこか儚い空気をまとう君は寂しい目をしてたんだ。
มา
いつだって
ใช้เอ็มหน่อยดิตัด
何度だってさ触れる心ない言葉うるさい声に涙がこぼれそうでもあり
CR7 +7 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Team จัดไปลูกพ่อ เปี้ยงข่วยพ่อมึงอะ เจ็ดแม่ สัตว์แตก คาที่เลยไอ้เหี้ย ห่วย